ที่ผมอยากจะนำเสนออยากจะพาไปดูนะครับ ครึ่งหน้าเป็นที่นอนห้องนอนห้องอเนกประสงค์ใช่ไหมครึ่งหลัง
เป็น
ห้องแต่งตัวนะครับ
นี่ก็คือห้อง walk-in closet นะครับในห้อง master bedroom นะครับใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ
สำหรับสาวๆคงชอบนะครับ แบ่งเป็น 2 ด้านนะครับ แบ่งได้ฝ่ายชายฝ่ายหญิง หรือจะผู้หญิงก็น่าจะแบบเหมาเต็มแหละ ผู้ชายไม่ได้อะไรหรอก เอาไว้โชว์ทั้งหมดเลย มีเคาน์เตอร์บาร์นะครับ มีที่นั่งแต่งตัวนะครับ กระจกอย่างดี ฝั่งนี้ก็ยังมีอีก อย่างข้างหลัง อย่างที่บอกห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่คือแบบโอ้โห
ใหญ่มากห้องน้ำหรือห้องนอนเนี่ย
เหมือนห้องนอนหนึ่งห้องทุกคนนอน่ในห้องนอนได้เลย
ใช
นอนในห้องน้ำได้เลยทุกคน
มีอ่าง
นี่คือมีอ่างด้วยนะคะ
เอาไว้ นอนใช่ครับ อยากจะมานอนแบบแช่น้ำมีหมอน2ใบนอนได้2 คน
น้ำนมอาบน้ำแร่แช่น้ำนมในอ่างได้นะคะทุกคนนี่เลยจ้า
ใช่ นี่คือ ส่วนของอ่างล้างหน้าก็แบ่งเป็นชายหญิงได้เลยนะครับใครอยากใช้
โอเคนะคะ
สุขภัณฑ์ที่โครงการเลือกใช้เป็นของ Cash นะครับ
นี่คือชั้น 2 นะครับ ด้วยความว้าวของห้อง Master Bedroom
เป็นไงบ้างครับสำหรับห้อง Master Bedroom ของโครงการ Grand Bangkok Boulevard Yard Bangna นะครับพอใจหรือยังครับท่านผู้ชมครับยังนะครับยังมีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นชั้น 3 นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูกัน